ทางองคมนตรีนะครับได้เดินทางมาติดตามโครงการหมู่บ้านพัฒนาเพื่อความมั่นคงพื้นที่ชายแดนอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ของอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับ ที่บ้านดอยผีลูตำบลแม่นาเติงอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับพลเอกสุรยุทธ์จุรานนท์ประธานองคมนตรีและประธานที่ปรึกษาโครงการพัฒนาราษฎรชาวไทยภูเขาอันเนื่องมาจากพระราชดำริเดินทางมาตรวจเยี่ยมบ้านผีลูครับหนึ่งในโครงการหมู่บ้านพัฒนาเพื่อความมั่นคงพื้นที่ชายแดนพร้อมทั้งมอบผ้าห่มกันหนาวพระราชทานเจลล้างมือและหน้ากากอนามัยให้กับราษฎรเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและยังมอบอุปกรณ์กีฬาพระราชทานนะครับให้กับตัวแทนนักเรียนโรงเรียนบ้านดอยผีลูครับและก็เป็นการเยี่ยมชมนิทรรศการผลการดำเนินงานของโรงเรียนแห่งนี้ด้วยครับ
จากนั้นได้เดินทางไปตรวจเยี่ยมโครงการจัดตั้งหมู่บ้านยามชายแดนอันเนื่องมาจากพระราชดำริบ้านดอยผักกูดตำบลแม่นางเติงตำบลปายอำเภอปายนะคะพร้อมมอบผ้าห่มกันหนาวพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคและอาหารกระป๋องสำเร็จรูปค่ะให้กับราษฎรบ้านดอยผักกูดนะคะเยี่ยมการจัดนิทรรศการผลการดำเนินงานผลิตภัณฑ์และผลผลิตทางการเกษตรและยังได้บำรุงต้นไม้ต้นนางพญาเสือโคร่งค่ะใส่ปุ๋ยและรดน้ำต้นไม้บริเวณหน้าศูนย์การเรียนรู้ชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวงบ้านดอยผักกูดอีกด้วยนะคะ